ส่วนกะดึกก็คือจะเริ่มที่ทุ่มครึ่งจนถึงตีสี่ครึ่งแต่ว่ากะดึกเนี่ยก็คือจะบังคับ โอ ที อยู่แล้วก็คือสำหรับกะดึกจะออกเจ็ดโมงครึ่งทั้งหมดเนาะจะไม่มีจะไม่ได้ให้ออกตีสี่ครึ่งเพราะว่ามันค่อนข้างมืดแล้วก็อันตรายเราก็เลยบังคับโอว่าต้องออกเจ็ดโมงครึ่งทั้งหมดเนาะ ส่วนงานเนาะ ที่บริษัทมันก็จะมีหลายแผนกนะคะแบ่งผลิตเป็นหลายประเภทชิ้นส่วนเนาะบางก็จะมีพวก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะแล้วก็จะมีฉีดขึ้นรูปพลาสติกมีการปั๊มโลหะขึ้นรูปเหมือนกันอันนี้ก็คือเราทำเองทั้งหมดเลยนะถ้า ในไลน์ใช่ว่าให้ยืนทั้งวันเนาะ การทำงานยืนส่วนใหญ่นะปัจจุบันนะ โรงงานพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่ลายการผลิตจะเป็น เปลี่ยนเป็นงานยืนแทบทั้งหมดแล้วจะไม่มีการนั่งขึ้นเนาะ ส่วนกิจกรรมเนาะก็จะมีกิจกรรมสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะแต่ว่าถ้าน้องๆรุ่นนี้ ได้มีโอกาสไปฝึกงานกับพี่ในช่วงเดือนกันยาตุลานี้นะคะกิจกรรมที่จะได้ร่วมของบริษัทก็จะมีสองกิจกรรมด้วยกันก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายนเนาะก็จะมีกิจกรรมท่องเที่ยวของประจำปีของบริษัทอันนี้ก็คือสถานที่เดี๋ยวก็รออีกทีหนึ่งแล้วก็อีกอีกกิจกรรมหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือวันที่ยี่สิบสองธันวาวันศุกร์เนาะก็จะเป็นกิจกรรมกินเลี้ยงปีใหม่ของบริษัทนะคะก็จะมีโต๊ะจีนมีวงดนตรีมีการจับรางวัลเกิดขึ้นนะคะถ้าถ้าน้องๆคนไหนได้มีโอกาสไปก็จะได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ทั้งหมดนะคะน้องๆนักศึกษาฝึกงานก็จะมีสิทธิ์เท่าเทียมพนักงานเลยเนาะสิทธิ์เท่าเทียมในที่นี้หมายถึงกรณีอ่าอย่างเช่นกิจกรรมปีใหม่มีการจับรางวัลบางคนเคยฝึกบางคนไม่เคยฝึกสำหรับน้องๆที่ยังไม่เคยฝึกงานเนาะก็ใช้เวลาในการปรับตัวประมาณเดือนหนึ่งนะคะแล้วก็จะทำได้นะคะบางคนคิดว่าตัวเองทำไม่ได้หนูไม่ไปหรอกอะไรเงี้ยลองทำมาดูก่อนเนาะ พลาสติกจะมาเป็นเม็ดเล็กๆคล้ายๆเม็ดสาคูเล็กๆเนาะแล้วเราก็จะมาเข้าเครื่องเพื่อจะฉีดออกมาให้ได้ตามรูปนี้เนาะผลิตภัณฑ์ที่สี่จะเป็นประเภทการปั๊มโลหะ โลหะของเราจะมาเป็นม้วนเป็นแผ่นใหญ่ๆเลยแล้วก็คือจะมีการปั๊มขึ้นรูปออกมาให้เป็นรูปด้านนี้เลยนะ แล้วก็ของเราจะมีการผลิตและซ่อมแซมแม่พิมพ์เองนะคะส่งให้บริษัทใหญ่ๆเช่นที่ปราจีนที่ระยองด้วยนะคะแล้วก็มีการผลิตและออกแบบเครื่องจักรอุปกรณ์อัตโนมัติอันนี้ก็คือเราผลิต ประกอบแล้วก็ติดตั้งเองด้วย ผลิตชุดสายไฟที่เป็นส่วนหนึ่งในส่วนประกอบของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะไม่มีเลยเนาะส่วนหออยู่ตรงไหนอ่ะดูดาวสีฟ้าเลยอ่ะหอ ซี พี จะไปทางขวาเนาะหออภิพัฒน์จะมาทางซ้ายนะคะเราแยกกันอยู่นะ อ่ะมาดูกิจกรรมอ่ะกิจกรรมเมื่อสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะก็คืออ่ะก่อนหยุดยาววันสงกรานต์นะคะก็จะมีการรดน้ำในญี่ปุ่นนะคะวันนั้นก็คือจะเลิกสี่โมงครึ่งทั้งหมดจะไม่มีการทำ โอ ที แล้วก็ถึงจะหยุดยาวนะคะในวันนั้นนะคะพนักงานและนักศึกษาทั้งหมดก็คือจะเปียกทั้งหมดนะคะไม่มีใครรอดเนาะเพราะว่าทางออกบริษัทมีทางเดียวแล้วก็นายญี่ปุ่นจะรอดักรดน้ำพวกหนูอยู่แล้วก็พอเปียกเสร็จก็คือขึ้นรถกลับหอได้เลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวกกิจกรรมกีฬาสีแล้วก็กิจกรรม ซี เอส อาร์ นะคะ ท่องเที่ยวประจำปีอันนี้อย่างที่พี่แจ้งไปเนาะแต่ว่าบางแสนที่เราไปเราจะไปล่าสุดเมื่อก่อนโควิดแล้วเราก็หยุดไปประมาณ สองถึงสาม ปีเนื่องจากโควิดเนาะเราก็เลยไม่ได้ไป อันนี้จะเป็นกิจกรรมกินเลี้ยงปีใหม่อย่างที่พี่แจ้งเนาะก็จะมีวงดนตรีมีโต๊ะจีนให้แล้วก็มีการประกวดตามธีมต่างๆก็คือมีเงินรางวัลให้นะ แถวหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าหนึ่งลายนะคะหนึ่งลายจะผลิตงานแต่ละตัวแต่ละลายจะผลิตงานไม่เหมือนกันเนาะว่าอยู่ที่ว่าแต่ละลายจะผลิตงานแบบไหนงานชิ้นเล็กงานชิ้นใหญ่ก็คือแล้วแต่ลายการผลิตนะคะส่วนตัวสีน้ำเงินตรงนี้นะคะจะเป็นชื่อลายนะคะว่าลายที่เราทำงานอยู่เรียกว่าลายอะไรนะคะตรงนั้นก็จะมีแผนว่าในวันนั้นเราต้องผลิตงานให้ได้กี่ตัวนะแล้วก็ณปัจจุบันตอนนั้นนะเราผลิตงานไปแล้วกี่ชิ้นนะคะส่วนตรงที่ติ๊กกันสามสิบสามตัวตรงนี้ก็คือเป็นสต็อกที่เราผลิตเกินเราก็เก็บเป็นสต็อกไว้นะคะในวันหนึ่งก็คือทั้งลายจะต้องช่วยกันทำให้ได้สี่ร้อยสามสิบเจ็ดตัวนะไม่ใช่คนเดียวนะทั้งลายเลยก็คือสี่ร้อยสามสิบเจ็ดตัวเนาะ บางจุดนะคะเราต้องมีเครื่องจักรในการช่วยนะเพราะว่าไม่สามารถใช้มือทำได้ทั้งหมดนะคะ